นี่ถ้าหัวมันยังใสๆอยู่ แสดงว่าเดี๋ยวผ่าดูก็ได้ เดี๋ยวกรีดให้ดูไม่มีปัญหา
อ๋อโอ้
กรีดให้ดู
กรีดเลยเหรอพี่
ได้ กรีดให้ FC ดูเฉย
อะไรใช่ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในสวนของพี่เจอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูไม้เทพตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นยังไงนะครับตามไปดูกันเลยมาครับเพื่อนๆ ชุบ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ ชุบ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้ตัวนี้นะครับก็คืออสงไขยนะครับเดี๋ยวให้พี่เจแนะนำนะครับว่าอัตลักษณ์ลักษณะ จุดเด่นนะครับของอสงไขยเป็นยังไงนะครับทำไมถึงมีราคาสูงทำไมถึงมีราคาแพงมันทำยากทำง่ายยังไงนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแยกหน่อให้ดูด้วยนะครับว่าวิธีการแยกหน่อเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับครับสวัสดีครับพี่เจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวมาขอความรู้เกี่ยวกับไม้อสงไขยนะครับ
ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวให้พี่เจอธิบายแนะนำนะครับเกี่ยวกับ ไม้อสงไขยนะครับ
ครับครับ
ตัวนี้ลายสวยมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ
ครับอสงไขยนะครับเป็นไม้ของอาจารย์มงคลนะครับซึ่งก็เป็นคนชลบุรีเนี่ยครับ
อ๋อ
ซึ่งลักษณะก็เป็นบอน ใบยาวนะครับ
เป็นบอนใบยาวนะพี่เนาะก็คือหู จะฉีกถึงสะดือใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับบอนใบยาวคือหูต้องฉีกถึงสะดือ
ครับพี่
นะครับแล้วพื้นสีใบของเขาก็จะเป็นพื้นสีขาวเขียวเนี่ยครับ อย่างนี้จะเห็นขาวขาวนี่คือด่างนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือเริ่มแรกนี่คือใบเขียวใช่ไหมพี่
ขาวนี่คือ มันออกมามันอาจจะด่างมาเลยนี่ครับ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อเป็นใบเป็นบอนใบด่างใช่ไหมครับ
ใช่ใบด่าง
อืมนี่ครับ
ใช่ครับ เนี่ยออกมาก็เป็นบอนใบด่างเลย
อ๋อส่วนเม็ดสีจะกัดทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับจะค่อยๆกัดเม็ดสีชมพูเนี่ยใหญ่ขึ้นมา
อ๋อ นี่ครับเนี่ยเริ่มกัดนะครับ
ใช่ ก้านเขาก็จะออกสีเขียวมะลิเนี่ยครับเขียว
อ๋อก้านเขียว
ใช่ก้านเขียว
เดี๋ยวให้ดูก้านนะครับ เนี่ยอ๋อก้านสีเขียวครับ
หูมันจะมีหูใต้ใบเนาะ หูใต้ใบ
มีหูใต้ใบ
ใช่ใช่เนี่ยเราเรียกหูใต้ใบ
อ๋อ
ตรงนี้ หูใต้ใบ
อ๋อมีทุกใบเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
นี่ตัวนี้ชัดๆเลยครับ นะฮะ
ใต้ใบใช่
อ๋อตัวนี้เรียกหูใต้ใบนะพี่
ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าไม่มีเรียกอสงไขยได้ไหมครับ
อ่ามันก็จะขาดลักษณะไปมันก็ได้นะถ้าพื้นถ้าหน้าของเขาใช่สงไขย
อ๋อ ก็คือหน้าได้แต่ว่าอาจจะยังไม่ครบองค์ประกอบเนาะ
ใช่อาจจะแผงไป
แข็งเนาะพี่นะ
แผงไม่มีหูไปแต่ก็ไม่เคยเจอนะ
อืม
ที่มันจะแผงไม่มีหู
ครับพี่ ครับ อู้สวยมากครับพี่
ครับ สะดือเขาก็สีชมพูเนี่ยสะดือนี่เรียกสะดือนะ
นะฮะ อ๋อตรงนี้เรียกสะดือสีชมพู
ใช่ใช่ครับ
ครับ กระดูกก็ออก
กระดูกเขียวเขียวแล้วแต่นะถ้า
แล้วแต่ใบเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วแต่ใบถ้าใบไหนที่กัดสีเข้มก็จะออกขาวๆ แต่ถ้ากัดไม่เข้มก็ออกเขียวๆอย่างใบนี้
อ๋อ
ออกเขียวอ่อน
ตัวนี้ฟอร์มนี้ขนาดนี้เลี้ยงกี่เดือนแล้วพี่
ตัวนี้ก็ประมาณหกเดือนแล้วนะ
6 เดือนใช่ไหมครับ
ใช่กระถาง10
กระถาง10 นิ้วตัวนี้คือไซส์แม่พันธุ์นะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ตัวนี้พร้อมผ่าหัวหรือยังครับ
เดี๋ยววันนี้จะมา แยกหน่อก่อนแล้วดูว่าหัวใหญ่หรือยังเดี๋ยวค่อยดูว่าจะผ่าได้หรือยัง
อ๋อวันนี้จะมาแยกหน่อ
ใช่พอดีหน่อใหญ่มากเนี่ย
โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวหน่อใหญ่เท่าแม่ละ
โอ้ก็คือเป็น2ต้นเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้คือหัวเดียวกันใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับเป็น หัวเดียวกัน
หัวเดียวกันเนาะวูหน่อกับต้นแม่เท่ากันเลยครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้พี่เจนะครับช่วยแนะนำวิธีการแยกหน่อนะครับให้เราดูนะครับรบกวน พี่เจด้วยนะครับวันนี้
ได้ครับเดี๋ยววันนี้เรามาแยกหน่อกันนะครับว่ามีวิธียังไงบ้าง
โอเค ครับไปดูกันเลยครับเพื่อน
แล้วก็เอาดินออกเอาดินด้านหน้าออกก่อน
ตัวดินเก่าเนี่ยใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ไหมพี่
ถ้าดูจากลักษณะมันก็ยังใช้ได้นะใบมันยัง ไม่เป็นขี้เลนอ่ะเห็นไหม
อ๋อก็ยังสามารถเอาไปใช้กับลูกไม้ได้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช้ได้ครับจริงๆก็ใช้ได้
ครับ
โกยดินด้านหน้าออก แล้วก็ยกเลย
โอ้
โกยอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะโกยดินแล้วยกได้เลย
อ๋อปกติผมเห็นเขาคว่ำเลยครับ
ไม่เป็นไร ได้ทุกอย่างไง
อ๋อ
ใบก้ามปูก็ยังสดๆอยู่ยังใช้ได้เนี่ย
อ๋อ
มันยังไม่
ตัวนี้ใบยังเป็นรูปใบอยู่นะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ ยังไม่ จับตัวเป็นเลน
อ๋อ
ถ้าใบที่มันเสื่อมแล้วมันดินจะออกเป็นเลนๆนะครับ หัว
โอ้เพื่อนๆ หัวเท่าไข่ไก่เลยครับ โอ้โหเทียบกับนิ้วก้อย หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ตัวนี้
ถือว่า
ผ่าได้ยังพี่
ยังใสๆนะยังไม่พร้อมหรอกดูละ
อ๋อเอาวิธีการที่เราจะผ่าเนี่ยเราต้องดูหัวยังไงบ้างพี่
ดูสีมันนะครับถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นหัวใหม่ พื้นผิวมันเรียบเดี๋ยวไปล้างให้ดูดีกว่า
อ๋อ โอเคครับ
ไปล้างน้ำ
โอเควันนี้เรามาขอความรู้นะครับ
เอาไปทางไหนดีทางโน้นดีกว่าเนาะ
ตรงนี้ก็ได้พี่ โอเค อ๋อ
เนี่ยถ้าหัวมันใสๆผิวใสๆนี่ยังไม่เหมาะที่จะผ่านะครับ
แล้วครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ว่ามีหัวก็ผ่าเลยใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
โอกาสมันจะ เน่าสูงครับอย่างนี้
อ๋อถ้าหัวใสแบบนี้ก็คือ
ใช่ใช่ตรงนี้เน่าแน่นอนใช่
หัวใหม่ มีโอกาสเน่า
ใช่แสดงว่าหัว
แล้ว
เพิ่งออก
เราจะทำยังไงพี่ถ้าสมมติว่าเราจะผ่าฮะ
เราต้องเอา บอนออกจากตู้นะครับมาพักก่อนสักเดือนหนึ่ง
อ๋อเอาออกมาพักข้างนอกก่อน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อทำไมครับพี่
เพราะว่าในน้ำเขาจะมีหัวเยอะนี่
ไปในหัว
ในหัวเขาจะมีน้ำเยอะครับ
อ๋อในหัวมีน้ำเยอะ
ถ้าน้ำเยอะนี่โอกาสเน่าสูง
อ๋อ
ใช่หัวมันต้องแห้งหน่อยแล้วมีแป้งเยอะกว่าน้ำ
อืม อ๋ออันนี้พอเข้าใจ
ถ้ามีน้ำเยอะมันก็จะเน่าง่าย
อ๋ออันนี้
แสดงว่าแป้งน้อย
อันนี้เป็นเทคนิคใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเอาไปลองประยุกต์ใช้กันนะครับ
ใช่โอ้มีสองหน่อเจอสองหน่อ
โอ้โหสองหน่อนะครับ
ใช่
คือแทบจะบอกว่าเป็นต้นแม่ <laughs> สองต้นเลยแล้วก็มีหน่อหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นไม้แยกหน่อมาเลยโตเร็วหน่อย
อ๋อเป็นไม้แยกหน่อมานะพี่เนาะ
ใช่ไม่ใช่ไม้ผ่าหัวนี่ถ้าหัวมันยังใสๆอยู่
ครับพี่
แสดงว่าเดี๋ยวผ่าดูแล้ว เดี๋ยวกรีดให้ดูไม่มีปัญหา
อ๋อโอ้
กรีดให้ดู
ขี่เลยเหรอพี่
ได้ เดี๋ยวมันก็อันนี้คืนละ กรีดให้ FC ดูเฉย ว่ายังเป็นใสๆอยู่นะถ้าเรากรีดมาเห็นนะจะเป็นใส
นี่นะครับเพื่อนๆอ๋อถ้าใสแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ๆใช่ใช่ยังไงก็เน่า
เน่าเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันจะค่อยๆฝ่อไปนะ
อ๋อถ้าคือหัวที่พร้อมมันก็คือชิ้
ใช่ สีเหลือง
นจะต้องผ่าออกมาแล้วเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เนี่ยออกสีเหลืองข้างในเห็นเหลืองถ้าแกนในมันจะเป็นเหลืองๆนะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือก่อนที่เราจะเอามาผ่าก็คือเราจะเอาออกมาพักด้านนอกไว้ก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่เอามาพักด้านนอกไว้สักเดือนหนึ่ง
อืม
ให้หัวเขาแข็งแรงอ่ะน้ำเพราะข้างในนี้น้ำจะเยอะถ้าเราเลี้ยง
อืม ในตู้ใช่ไหม
ในตู้ใช่น้ำจะเยอะ
อืม ก็คือให้มันมาพักตัวนะครับเพื่อนๆ
ใช่
จะลดอัตราการเน่าได้นะครับ
ใช่ เราดูแล้วหัวยังไม่พร้อมเดี๋ยวเราก็จะปลูกคืนเอาแยกแต่หน่อพอ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือจะแยกแต่หน่อนะครับพี่เนาะวันนี้
ใช่ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวให้พี่แนะนำวิธีการแยกหน่อนะครับ
เพราะว่า
ตัวนี้พี่ใช้ใบมีดโกนใช่ไหมครับ
ใช่จะดีกว่าคัตเตอร์
อ๋อ
คัตเตอร์แผลมันจะไม่เรียบ
อ๋อแผลจะใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอเคครับ
อันนี้เราก็ ปาดไปเลย เนี่ยเอาส่วนที่ยื่นออกมา
อ๋อ ต้องติดรากด้วยไหมพี่
ต้องติดครับคนลากก็คือ เอาไปหาอาหาร
อ๋อก็คือจะได้เจริญเติบโตไปเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ โห
เอานี้
โอ้ตัวนี้เป็นหัวเลย
ใช่กำลังออกหัวเลย
อ๋อออกหัวเล็กไปเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ เรา นี่แหละทำไมเขาถึงบอกว่า ซื้อไม้ แยกหน่อดี
อืม
เพราะมันมีหัวแล้ว
อ๋อซื้อคือแยกหน่อมามันมีโอกาสที่จะ ผลิตหัวได้เร็วใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะมันโตแล้ว
อืม จะแตกต่างกับไม้ชิ้นผ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ขอดูหน่อยครับพี่ โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆ เนี่ย สีสวยมากนะครับเนี่ย แยกหน่อออกมาพร้อมกับเนี่ยฮะมีหัวมาเลยนะครับเนี่ย ก็คือซื้อไม้แยกหน่อมีโอกาสที่เราจะได้ติดหัวมาเนี่ยแล้วไม้มันจะโตเร็วใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าแล้วอีกอย่างมันก็ กัดสีเหมือนต้นแม่มันแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
กัดสีแล้ว
คือโอกาสแผงจะน้อยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ ทาปูนแดงก่อน ตรงรอยตัดอันนี้เป็นกันเชื้อรา
อ๋อ อืม
ใช่ครับ
ทาแค่ปูนแดงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ต้องอะไรแล้วก็วางไว้ให้มันแห้งก่อนนะ
อืม อ๋อก็คือไม่ลงปลูกเลยเนาะ
ใช่ใช่ ทิ้งไว้สักหน่อย
อ๋อครับผม
ให้ปูนมันซึมเข้าไป
อืม
มันจะช่วยกันเชื้อรา ถ้าเราปลูกเลยเรารดน้ำไปอ่ะ เดี๋ยวปูนมันก็ ไปกับน้ำใช่ไหมละลายไปกับน้ำก็เลย
ครับครับใช่ใช่พี่
ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยว
อืมตัวนี้รากต้องตัดไหมครับพี่
ถ้า ไม่ต้องครับ
เอาลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย ใช่ใช่ครับ มันจะ
อืม
ยิ่งรากยาวเขาจะหากิน ได้เร็วขึ้น
อ๋อ
บางคนบอกว่าต้องตัดไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยใช่ไหม
ถ้ารากเน่าถึงจะตัดครับอันนี้รากเขาสมบูรณ์มากเลยเป็นสีขาว
อ๋อ
อย่างนี้คือรากสมบูรณ์นะครับเป็นสีขาวแต่ถ้าเป็นสีเหลืองๆเราก็ตัดออกเพราะมันไม่มีประโยชน์
ครับ อ๋อ ครับ
ใช่อย่างนี้รากเขาสมบูรณ์เนี่ยสีขาวเนี่ย
อืมก็คือฝังลงไปทั้งรากเลย
ก็ทา ใช่ครับไม่ต้องตัด
ครับก็แค่นี้เนาะพี่ง่ายๆบอนสีนี่เลี้ยงง่ายเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับไม่ยาก ใช่ครับไม่ยาก
ไม่ยาก พี่ แนะนำมือใหม่หน่อยครับถ้าสมมติว่าจะเลือกซื้อไม้นะครับ <coughs> มีวิธีการเลือกซื้อยังไงครับ
ครับผม ถ้าอย่างไม้นะครับก็ต้องดูป้ายมันชัดเจนดีด้วย
นะฮะ
เนี่ยพวกป้ายครับ
อันนี้คือแนะนำเกี่ยวกับอสงไขยเนาะพี่เนาะ
ตัวอื่นๆด้วยครับ
ตัวอื่นด้วย
เนี่ยใช่ป้ายเนี่ยเขียวเขียวชัดเจนตัดกับด่างชัดเจนอย่างเงี้ยถือว่าป้ายดีอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับป้ายน้อยอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ย โอกาสที่จะกลับไปเป็นเจ้าพญานาหมื่นก็ได้
อ๋อก็คือถ้าไม่ป้ายนี่เป็นเจ้าพญานาหมื่น
ถ้าเลือก ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยก็คือ ถ้าเราจะซื้อมาตั้งแม่ก็คือเลือกเอาไม้สวยเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ที่ป้ายชัดเจนนะครับ
ที่ป้ายชัดเจนโอกาสที่เขาจะให้ลูกสวยมันก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยังจะเห็นหน่อเขาสวย
ก็คือไม่ต้องลุ้นเลยเนาะพี่เนาะถ้าแม่สวย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับเพื่อนๆก็นะครับเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราจะ เลือกซื้อไม้ที่จะมาตั้งแม่เนาะพี่เจก็แนะนำว่าให้ เลือกไม้ที่สวยเลยนะครับก็คือมีลักษณะที่มันตรงกับ ตำราของเขานะครับแล้วก็มีความสวยมีความป้ายมาเลยนะครับไม่ต้อง
ใช่
ถ้าสมมติว่า ไม่แนะนำเป็นไม้ลุ้นเนาะพี่เนาะถ้าจะเอามาตั้งแม่
ถ้าเป็นพวกไม้ป้ายไม้ด่างไม่แนะนำให้ตัวลุ้นมาตั้งแม่ครับ ถ้าไม้ที่ดีควรจะป้ายทุกใบครับอย่างนี้ป้ายทุกใบเห็นไหม
อ๋อ ก็คือต้องป้ายทุกใบเลยเนาะถ้าสมมติว่าเราอยากได้ลูกสวย
เนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ
เปอร์เซ็นต์สวยมันก็จะได้สูงกว่า
ใช่ถ้าป้ายทุกใบอย่างนี้ลูกมาป้ายก็เกือบ100%นะครับ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่มันไม่ป้ายทุกใบลูกออกมาก็จะ สมมติหน่อออกใบที่ไม่ป้าย
ครับ
มันก็จะได้ลูกที่ไม่ป้ายเหมือนกัน
อืมครับ
เหมือนไม้ด่างเหมือนกันถ้าไปออกหน่อ ตรงส่วนที่มันไม่ป้าย ตรงส่วนที่มันไม่ด่างมันก็ไม่ด่าง
ครับ
ใช่
จริงๆครับจริงๆเพราะว่า จากที่เข้ามาที่สวนพี่เจเนาะก็คือต้นแม่นะครับลักษณะเด่นๆเลยก็คือ จะเป็นไม้ที่สวยเลยนะครับก็คือมี ลักษณะที่ตรงสายพันธุ์แล้วก็มีความป้ายความสวยเลยเพราะว่าพี่แกบอกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะเลือกไม้คือเลือกไม้สวยนะครับมาทำแม่พันธุ์นะครับโอกาสที่จะได้ลูกสวยมันก็ มีเปอร์เซ็นต์สูงแกบอกนะครับ ตัวนี้พี่เลี้ยงไปอีกนานไหมครับถึงจะเอาออกมาผ่าหัว
ก็ดูแล้วก็ประมาณ2 เดือนนะครับ
2 เดือน
ใช่ครับเดี๋ยวจะเอาเลี้ยงในตู้ไว้ก่อนเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วพักเอาออกมาพักอีกเดือนหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราเอาเขาออกมาเดี๋ยวเขากำลังสร้างหัวด้วย
อ๋อ ครับ
ให้เขาสร้างหัวเต็มที่ก่อน
ครับพี่ ครับก็คือเอาไม้ออกมาพักเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ ลดน้ำในหัวเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะ หัวก็จะเหลือ
ถ้าน้ำในหัวเยอะมันจะขึ้นเชื้อราได้ง่าย แล้วก็เน่าง่าย
โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่นะครับอยากผ่าหัวนะครับถ้ามีเวลานะครับไม่ใจร้อนก็แนะนำเอาออกมานอกตู้ก่อนนะพี่เนาะ
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายกัน
ครับแล้วก็จะได้ แล้วมาผ่าเปอร์เซ็นต์รอดมันจะสูงนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ
ใช่
ไม้อสงไขยนะครับก็ยังถือว่าเป็นไม้หนึ่งในไม้เทพนะพี่เนาะเป็นไม้ปี64ใช่ไหม
ใช่ ใช่ต้นนี้เป็นไม้เทพปี64ครับ
แต่คนก็ยังนิยม
ใช่ใช่เพราะความสวยครับแล้วก็ครบรสในตัวเองของเขาทั้งกัดสีทั้งป้ายทั้งด่างเนี่ย
ครับครับ
แล้วมีหูใต้ใบนะครับคือถ้ามีต้นนี้ก็
นะฮะ
ถือว่ามีครบทุกรส
ครับโอเคครับสำหรับวิธีการแยกหน่อแล้วก็วิธีการดูไม้นะครับและวิธีการเลือกไม้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวบ่าวท๊อปขึ้นเพจของพี่เจไว้นะครับ
ถามได้
ซึ่ง
ถามในเมส
สามารถ inbox เข้ามาถามพี่เจได้เนาะเข้ามาถามในกลุ่มก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
พี่เจเป็น แอดมินกลุ่ม
มหา
บอนสี
บอลชมรมสมาคมคนรัก บอลด่างบอลป้ายครับแล้ว
สมาคมคนรักบอนด่างบอนป้ายนะครับสามารถ
ก็มหาลัยบอนสีแห่งประเทศไทย
แล้วก็มหาลัยบอนสีนะครับตัวนี้กลุ่มนี้สร้างขึ้นมาแบบ ให้ความรู้นะพี่เนาะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับหรือว่าสนใจไม้บอนสีต้นไหนนะครับก็ลองทัก หลังไมค์มาถามพี่เจดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับบ่าวท๊อปกับพี่เจก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ